สวัสดีค่ะเด็กๆ เจอกันอีกแล้วนะคะกับทิชาออนค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนวิชาภาษาไทยกันนะคะ เดี๋ยวก่อนอื่นทิชาออนจะไปทบทวนเกี่ยวกับสระก่อนนะคะสระตัวที่หนึ่งคือสระอะไรเอ่ย สระอาค่ะ ตัวที่สองสระ สระอี และตัวที่สามสระอะไรคะลูก สระอูค่ะ และตัวที่สี่สระ สระแอนะคะ โอเค และตัวสุดท้ายสระอะไรลูก สระโอค่ะ เด็กๆเราทบทวนสระกันไปแล้วต่อไป เราจะไปทำแบบประเมินกันนะคะ เด็กๆเตรียมแบบประเมินของตัวเองนะคะ เดี๋ยวเราจะทำพร้อมกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูคำชี้แจงนะคะ จงโยงภาพสัญลักษณ์พยัญชนะที่ประสมด้วยสระไปหารูปภาพให้ถูกต้องนะคะ เรามาดูข้อที่หนึ่งค่ะ มีรูปอะไรคะ รูปขอไข่บวกด้วยสระอา อ่านว่าขออา ขา ขอ อาขา เด็กๆโยงไปเลยค่ะ ข้อหนึ่งเขามีตัวอย่างให้นะคะ โยงลากตามเส้นประลงไปเลยค่ะ เสร็จหรือยังคะ โอเค เรามาทำข้อสองกันนะคะ มีตอเต่าบวกด้วยสระ อี อ่านว่าตออี อ่า อ่านว่ายังไงคะ ตออี อ่า ตออีอะไรเอ่ย เด็กๆโยงเส้นไปเลยค่ะ จับคู่รูปภาพให้ถูกต้องนะคะ โอเค เรามาดูข้อที่สามนะคะ มีรูปงองู บวกด้วยสระ อู อ่านว่างอ อู อ่า งอ อู อะไรคะ ง่ายมากเลยค่ะ อ่ะเด็กๆโยงเส้นไปหารูปภาพเลยค่ะ โอเค เสร็จหรือยังคะ เรามาข้อที่สี่ต่อนะคะ มีสระแอ บวกด้วยพอพาน สระแอ บวกพอพาน แอพอ แอพออะไรคะลูก แอพอ อ่า โยงเส้นจับคู่เลยค่ะ และข้อที่ห้านะคะ มีสระโอ บวกด้วยบอใบไม้ค่ะ โออะไรลูก โอบอ โอบอ โอบออะไรเอ่ย อ่า เด็กๆโยงเส้นไปหารูปภาพให้ถูกต้องเลยค่ะ โยงเลยค่ะลูก โอเค เด็กๆเสร็จกันหรือยังคะ ถ้าใครทำเสร็จแล้ว ถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูประจำชั้นด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ Teacher ออนลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย